สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะมาเล่าในตำนานของเรื่องศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนั่นเองค่ะ หรือว่าเราจะเรียกสั้นๆว่าเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มนะคะ หนูจะบอกนะคะว่าเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเนี่ย แต่ก่อนเธอชื่อว่า เธอชื่อว่าลิ้มกอเหนี่ยว หรือว่าในศัพท์ของเธอนั่นก็คือชื่อว่ากอเหนี่ยวแซ่ลิ้มนะคะ ก็เธอเนี่ยมีพี่น้องสองคนก็คือ เธอมีพี่ชายก็คือลิ้มโตเคียม ส่วนเธอนะคะก็คือน้องคนสุดท้อง ซึ่งลิ้มกอเหนี่ยวเนี่ยได้คุมคุมเรือสำเภาจำนวนเก้าลำนะคะ เพื่อที่จะตามหาพี่ชายที่ห่างหายจากบ้านไปนานค่ะ เพราะว่าลิมโตเคียมเนี่ย ลิมโตเคียมเป็นพ่อค้าใช่ไหมคะ ลิมโตเคียมเป็นพ่อค้าเสรีที่จะต้อง ขายของส่งของทางเรือค่ะ ขายผ่านเรือค่ะ แต่ว่าลิมโตเคียมเนี่ยก็ไม่ได้กลับบ้านเป็นเวลานาน ซึ่งทำให้บิดาแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยเป็นห่วงนะคะ ลิมกอเหนียวเนี่ยก็เลยแบบเสียสละตัวเองก็เลยตามหาพี่ชายด้วยตัวด้วยตัวของนางเองนะคะ แล้วก็ แล้วเขาก็ลั่นวาจาไปว่าถ้าหาก ถ้าหากหาพี่ชายไม่เจอเนี่ย ก็จะขอยอมตายในที่นั่นนะคะ ซึ่ง พอลิมกอเหนียวได้เดินทางมาถึงปัตตานี แล้วก็ได้พบพี่ชายนะคะ แล้วก็พี่ชายเนี่ยก็กำลังจะเป็นนายช่างกำลังสร้างมัสยิดนะคะ บริเวณกรือเซะแล้วก็กำลังหล่อปืนใหญ่เพื่อถวาย รายอฮีเยานะคะ ซึ่ง พี่ชายเนี่ยกับสตรีสตรีเจ้าเมืองปัตตานีเนี่ย เขาหลงรักกัน ซึ่งเขาหลงหัวปักหัวปั๊มเลยนะคะ ลิมโตเคียมกับสตรีเจ้าเมืองปัตตานีนะคะ ซึ่งน้องเอ่อลิมกอเหนียวค่ะ ก็ผิดหวังแล้วก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็คือขอแล้วว่าให้กลับให้กลับบ้านนะ แม่ไม่สบาย แต่ลิมโตเคียมก็ปฏิเสธ เพราะว่าลิมโตเคียมก็จะ แต่งงานแต่งงานกับสตรีเจ้าเมืองปัตตานีนะคะ แล้วก็จะสร้างมัสยิดกรือเซนั่นให้สำเร็จนั่นเองค่ะ จน แม่แม่นะคะได้เสีย ได้เสียได้เสียได้เสียชีวิตลงนะคะ ซึ่งลิมกอเหนียวก็เสียใจมากนะคะ ที่พี่ชายไม่กลับ เพราะว่าแม่แม่ตนเองไม่สบาย แต่ว่าเลือกที่จะอยู่กับผู้หญิงนะคะ ตนก็เลย ผูกคอตายใต้ต้นหิมพานต์นั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะลิมลิมกอเหนียวเนี่ย พอผูกคอตายเสร็จนะคะ ก็ เธอก่อนที่เธอจะผูกคอตายเนี่ย เธอก็ได้สาปแช่งพี่ชายนะคะว่าขอให้มัสยิดเนี้ยสร้างไม่สำเร็จนั่นเองค่ะ นั่นคือคำสาปแช่งของเธอนะคะ แต่ว่าพี่ชายก็ไม่เชื่อเลยค่ะ พอพอเจ้าแม่ พอลิมกอเหนียวผูกคอตายเสร็จแล้วก็พยายามสร้างมัสยิดถึงสามครั้ง พยายามสร้างมัสยิดถึงสามครั้งก็คือมัสยิดเนี่ยใกล้เสร็จแล้วแต่แค่เหลือเหลือแค่บนยอดยอดของมัสยิดอะค่ะ ก็คือที่สุดท้ายแล้ว แต่ว่าพอทำไปครั้งที่หนึ่งก็ถูกฟ้าผ่า ครั้งที่สองก็ถูกฟ้าผ่าเช่นเดิม ครั้งที่สามก็ถูกฟ้าผ่า จึงคิดแล้วว่านี่คือคำสาปของลิมกอเหนียวนะคะ ซึ่งนะคะนี่คือประวัติของ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เจ้าแม่เจ้าแม่เนี่ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนไปดูฮวงซุยฮวงซุยของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว แล้วก็หนูจะพาทุกคนไปดูมัสยิดกรือเซนั่นเองค่ะ มัสยิดที่เป็นของพี่ชายเธอนะคะ แล้วก็สถานที่สุดท้ายก็คือสถานที่คนเนี่ย มักจะไปมักนิยมจะไปสักการะบูชานะคะ เพราะว่าเขานับถือศาลเจ้าแม่กันใช่ไหมคะ สถานที่สุดท้ายหนูก็จะพาไปที่ศาลเจ้าเล่งจูเกียงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
จากเมืองจีนแสนไกล ใจมุ่งตามหาพี่ ฝากคลื่นลมมากลางนาที ถึงปัตตานี ได้พบพี่ชาย แต่ เธอต้องระทม ตรมโศก